บันทึกไทยเบฟหน้านี้คือบันทึกแห่งแรงบันดาลใจจากคณะนักร้องประสานเสียงสวนพลู ความไพเราะจากพลังสามัคคี คณะนักร้องประสานเสียงสวนพลูคือคณะประสานเสียงมากความสามารถของไทย ที่ถือได้ว่าเป็นคณะประสานเสียงรุ่นบุกเบิก ที่ได้สร้างมิติใหม่ให้แก่วงการประสานเสียงของบ้านเรา
สวนพลูคอรัสก็จะรับภาระหน้าที่อันยิ่งใหญ่นะครับในการที่ จะนำเสนอวัฒนธรรมไทยนะครับในรูปแบบของการขับร้องประสานเสียง มันเป็นศิลปะซึ่งควรส่งเสริมเป็นอย่างยิ่งในสังคมไทยนะครับที่จะทำให้เราสามารถ ทัดเทียมในระดับนานาชาติ ให้ชาวต่างชาติได้มีความซาบซึ้งกับเอกลักษณ์ไทยวัฒนธรรมไทยนะครับพร้อมกับเห็นว่าเราทำได้ในระดับของสากลนะครับ
ด้วยเอกลักษณ์ทางการแสดงที่น่าสนใจของคณะนักร้องประสานเสียงสวนพลู ที่มีการนำเพลงขับร้องประสานเสียงแบบตะวันตกมาผสมผสานกับรูปแบบการแสดงพื้นบ้าน ซึ่งเป็นภูมิปัญญาแบบไทย จนสร้างชื่อเสียงโด่งดังไกลไปทั่วโลก
ผมคิดว่าเราได้กำลังใจแล้วก็ได้ คำแนะนำด้วยว่าแต่ละคนก็พอเขามาดูเราก็ติชมนู่นนี่นั่นเราก็เอามารวบรวมนะครับ เราก็ถือว่าสิ่งที่เราทำเนี้ย ทำในไม่ใช่แค่ในนามของสวนพลูแต่ในนามของคนไทยทั้งประเทศที่เป็นแฟนที่ช่วยสนับสนุนเรานะครับ เราก็เลยเชื่อว่าแรงเชียร์ของแฟนๆของคนไทยจะช่วยทำให้เราประสบความสำเร็จ ซึ่งเราก็พยายามทำเต็มที่ที่สุดครับ
ครับก็อยากจะฝากว่าก็ขอให้ทุกๆคนนะครับที่เป็นแฟนสวนพลูหรือว่าอาจจะเพิ่งมาเคยรู้จักสวนพลูอย่างเงี้ยก็อยากจะให้เขาลองเข้ามาสัมผัสดูว่าเราเนี่ย ไม่แพ้ชาติใดในโลกครับแล้วก็ขอให้เป็นกำลังใจของเราต่อไปครับ
ไทยเบฟขอบันทึก คณะนักร้องประสานเสียงสวนพลู ความไพเราะจากพลังสามัคคี เพื่อส่งต่อแรงบันดาลใจสู่สังคมไทย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน